และวันนี้ครับเราก็จะเป็นการสาธิตให้กับคุณผู้ชมเห็นนะครับ ว่าการถ่ายทำจริง ๆ ทั้งหมดมันใช้เรื่องของมุมกล้อง
อ๋อ
อ่า เราก็จะขอสาธิตเพราะเรามีกล้องหลายมุม
อ่าลอง
เราก็เลยมีผลไม้มาสาธิตว่ามันต้องทำแบบไหนครับ
ขอขอสามคู่เลยได้ไหมอ่ะเขาอยู่
ฮะ เออ
ถูกต้องที่สุด
เออ ไม่สามเดี๋ยวก่อนสามคู่ที่ว่าเนี่ยเริ่มต้นจากณเดชน์กับญาญ่า
เออ
ถัดไปเป็นณเดชน์กับหมากและณเดชน์กับแหนม
ณเดชน์กับพี่แหนม
ไป อ่า
โอเค
โอ้ดีมาก
โอเคไหมครับสามคู่โอเค
เริ่มเริ่มจากนางเอกของเราก่อนเลย
อาจจะมะละกอหรือฝรั่งนี่เนี่ย
ฝรั่งก็ได้ฝรั่ง
สั้นๆอ่ะสั้นๆ
ฝรั่งดีกว่าฝรั่งดีกว่า
ยาวนิดนึง
ขอโทษแม่เขาก่อนนะ
ขอโทษแม่ยัง
เขาไม่เอา
มันเป็นมุมกล้องเป็นมุมกล้อง
เป็นมุมกล้องอ่ะมุมกล้องโชว์มุมกล้องนะ
เดียวนิดเดียวไปปลายไปปลาย
อ่า เห็นไหมว่ามันห่างกันเยอะ
อามากมา
อ่ะมามากับณเดชน์มากับณเดชน์นะ
มากับณเดชน์มากับณเดชน์ มากับณเดชน์ค่ะ
มะละกอนิ้วมะละกอ
อ่า
ตอดเด็ด
อ่าสักหน่อย
คือเราเป็นพี่น้องกันเรามีอะไรเปิดเผย
เปิดเผย
อ่า
แม่เนี่ย เชียร์
ตัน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 
เลยทำให้มือ
ฮะ
มันต้องโฟกัสมันต้องมือนิดนึง
ยังยัง
มันต้องโฟกัส
มือ
โฟกัสนิดนึง
อามืออาหนึ่ง
อ่า และทั้งหมดนั้นมันคือเรื่องของมุมกล้องเท่านั้นนะครับ
ใช่ครับ
เราสาธิตเรื่องของมุมกล้อง
แหนม
แล้วแต่
อ่ะพี่แหนม
แหนมแหนมแหนม
เชิญค่ะ
เฮ้ยคือผมแพ้มะละกอ
ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนแต่ดูดูทั้งหมดแล้วเนี่ย
ฝรั่งก็ได้
ดูณเดชน์ติดใจนะ
เออเออณเดชน์ค่ะ
เออ
ไปคว้าคนนู้นคนนี้มาป้อนเต็มไปหมด
อ่า พี่แหนมจะเลือกอะไรก่อนดีครับ
คือผมแพ้ทั้งมะละกอและฝรั่งอะครับ
เอา
อย่าเลยจะดีเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ครับ
เอามายมมา
อ่าฝรั่งฝรั่งไม่เอามะละกอนี่แหละ
เออฝรั่งฝรั่งอ่ะฝรั่ง
เออ
ฝรั่ง
อ่า
อยากกินมะละกอ
พี่แหนมทำหน้าดิ
เออพี่แหนม
เข้าไปลึกมากเลยนะ
เข้าไปเยอะด้วย
เข้าไปเยอะ แหนมหน้าจ่อยมากเลยนะ
เพราะเมื่อกี้โดนด้วย
โดนนะพี่
โดนมะละกอครับอ๋อ
นะ